มาดิมา
ไม่ได้สอง
เอามาดิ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 
แมคเคนซี่
เอาดิเอาดิ
แมคเคนซี่เก็บ
มาดิ แล้วไม่ของจริงของจริงมาดิ
เก็บ33 kill เลยครับ
เป็นของจริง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 เพื่อนของจริงเพื่อนของจริงเพื่อน
เกมไปเลยครับเดเทดเกมมิ่งขยับหนีห่างไปอีก1คะแนนครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าบ้านของคิวเฟิร์มกับเมจิกเนี่ยถ้าวงหนีจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเขาจะออกกันยังไงดีกว่า
ครับ
เพราะใคร move ก่อนเสียเปรียบแน่นอนครับ โอ้โหกลาง
วงเหี้ยแล้ววะเนี่ย
ตอนนี้น่าจะเป็นเซเวียนะแอนติกฟอกแล้วก็อาร์มรี่เกมมิ่งที่ move เข้ามาครับ
แล้ว AG ไหล
ผมไม่ได้พี่แต่งัดสุดเลยไง
มันติดกันอยู่ด้วยมันจะไปไง
เล่นกันสุดเล่นกันสุดไม่มีใครหนีใครไง
และที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่คือ
ครับ
เขาดินครับผมเพอร์เพลมูดกับเอ็กซ์ครูเซียหรือว่าเอ็มไอเชครับผมที่ผมเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวแม่บุรีรัมย์แม่อ้อมด้านล่างมาเลยวะ
ไฟนี้ โซนเลสโซน
แต่ถ้าบุรีรัมย์มาอย่างงี้ข้ามไม่ได้นะ
ครับ
เออ
เซียรอ
แล้วมันจะข้ามไปไงวะ
ครับเพอร์เพลมูด
นั่นเนี่ยมันจะข้ามไงวะไอ้เหี้ยข้ามไปโดนดัก
ผมว่าก็ดีกว่าไปอัดข้างบนนะเว้ย
มึงดู MSC ดีกว่าว่าจะเข้าวงยังไง
เลือกที่จะจอด
กูเห็นแม่งอยู่กลางวงตลอดเลย
ไม่แต่ปัญหา MSC เวลาแม่ง move แม่งเหลือครบสี่ไม่ค่อยตายเลยนะเว้ยเฮีย
เออแล้วมันจะเหลือวงท้ายๆเล่นตลอดเลย
กูว่ามัน stream snipe ว่ะ
เมจิกกับคิวเฟิร์มยังตึงเครียดอยู่ครับ
ว่าอาจจะ
ครับผม
นะ
ไม่มัน
คน move ลายซ้ายมาค่อนข้างโล่งนะรวมไปถึง
ไกด์
ไม่หรอก
ของสอสมพงษ์ครับ MSC ยังอยู่ไกลที่สุดนะจุดนี้นะครับ
ใช่ครับเลสกูเทียน่าจะ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยเทนเหรอ
แล้วนะว่าใกล้ๆมีนะครับผม
เห็นดิมันขับรถตายตลอดเลย
มูดด้วยนะครับผม
โคตร MSC นะ
น่าจะเป็นไฟสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิด
ใช่เหรอวะ ชัวร์วะ
ไล่จีเข้าไปแต่
ว่าเป็นมันชัวร์ชัวร์จริงเหรอวะ
บอกคุยเลยวะ
เยอะเลย
ใช่ฮะ
ก็กูรู้อ่ะกูแอบฟังมันเพเทนอยู่ตอนนั้น
ชัวร์ชัวร์จริงๆเหรอวะ
ต่อหรือเปล่า
ว่าเหี้ยเทนเนี่ย
จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปได้
โคตร MSC
กูเจอเล่นกับตัวเองนี่เหี้ยมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย
ครับ
เก็ตแม่ตอนเล่นกับปฏิบัติจริงคนละเรื่องเว้ย คือความคิดอะคนละเรื่องอะตอนเล่นเข้าใจปะ
อ่าฮะคือความคิดดีแต่เล่นเหี้ยมากเหรอ
ไม่คือมันเป็นคนที่สมองสั่งแต่ร่างกายมันไม่ได้ทำตามมันก็เลยพูดได้อย่างเดียว
เป็นอัมพาต
เล่นอะมันก็สามารถแบบไม่สามารถแบบเล่นไปแล้วคิดไปได้มันต้องคิดอย่างเดียว
ตอนแรก เหมือนจะชมนะเออตอนแรกเหมือน
ที่พูดอยู่นี่คือโรคอัมพาตเหรอวะ
ด้านหลัง
พี่แดนแม่งเอ๋อดีกว่าไอ้เหี้ย
มันคิดได้แต่มันไม่ทำ
ขยับเข้าไปเรื่อยๆ
เหมือนแบบคิดไปแล้วอะแต่มือไม่ไปอะ
รอจังหวะรอสอย
พี่ก็พูดไปเด็กมันคิดจริงนะ พี่พูดเด็กมันคิดจริงเด็กคิดจริงก็แย่แล้ว
รับจากเซเวีย สายดักและเล่น
พูดเล่นไอ้บ้า
ช็อตแรกโดนกลับมาสวนแล้วเป็นก้อนแนวสวนตีหายเลย
เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
เหี้ยแม่งมันข้ามตรงๆนี้เลยเหรอวะ
ดักเขาจะโดนเขาเปิดน็อกเฉยเลเดียพยายามจะน็อกก้อนแนวได้ล่าสเปมาเทคืนมา1-1ครับผม
อะไรวะ
9 นาที
ไป1-1ครับผม
ทำไมมันข้ามง่ายจังวะ
มุมยิงอยู่ด้านบน
เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะดักเนี่ย
เดี๋ยวลำบากแล้วครับผมตรงนี้
ครับผม
อารมณ์เหมือนตกใจอ่ะ
เหมือนไม่คิดว่าจะมีใครมาป่ะ
เย็ดแม่จะโผล่มาซ้
จังหวะที่กำลังจะยิงพอดี
ำจังหวะแม่งดีจริงนะ เย็ดแม่จะโผล่มาซ้ำปุ๊บแม่งระเบิดมันดักพอดีเลยเฮียพ่อมึง
อะไรได้ต่อ
ไหลตายเหมือนกัน
มึงว่าทำไมช็อตนี้ข้ามง่ายอะวะ
ไปถึง2ลูกด้วยกันนะ3ลูกไปแล้วครับผม
มันดักไม่ดี ตัวใกล้มันเฟล
ล่างขวามือปูชิวแล้วเป็นเอเลน
ถ้ามึงปล่อยให้คันแรกหลุดคันที่หลังคันที่ตามมาก็จะหลุดหมดทุกคัน
มีโดนแถม damage อีกประมาณ50ครับ
กูถามหน่อยว่าคนที่ดัก
รอดเหรอ
ใครมีใครบ้างที่ปล่อยให้คันแรกหลุดออกไป
หนึ่งน็อกเป็นฟาลอนครับ
ถูกปะถ้ายิงคันแรกถ้ามึงยิงคันแรกนิดนึงคันแรกก็จะบอกไอ้เชี่ยนั่นมันดัก
ไม่พวกมึงสองตัวเงียบดิไอ้แม่เย็ดกูฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แล้วไอ้แต่อลาวนี่ไงจำเป็นครับผมตรงนี้ครับปิดทางด้านของบานาน่าวัน
เออเอมาแล้ว
อันดับที่16เต็ม
ทุกอย่างมันถูกวางไปหมดแล้วเว้ยโต
เออแล้วไอ้เหี้ยไก่ก็ยังไม่ move
เนี่ยจะขึ้นเกาะ
ไกมันคิดเยอะมันคิดว่ามันจะ fight ดีหรือว่าจะ
บีไปเกาะล่างแล้ว
เข้าวงดีแต่ตอนนี้
เขาเข้าวงกันหมด
กูบอกให้ว่าอีก3 นาทีไอ้ไก่จะเริ่ม move แล้ว
ต้องออกฮะ
3 นาทีเท่านั้น
ต้องรอมันจะชอบ
เกิดขึ้น
move พร้อมวงอ่ะไอ้สัส
3 นาที
แล้วตรงนี้
ไม่3 นาที 3 นาที
ใส่สอสมพงษ์
ค่อยๆค่อยๆ3 นาทีเรามาไกจะอยู่ใกล้ๆวงแล้ว
เฟรดดี้เป็นไง
สักที
อิลูมิเนตลงมารับอีกครับผม
เข็มตาน่ารักครับผมตรงนี้กำลังจะสเปรย์ต่อหรือเปล่าตัวแรกผ่านไปตัว2ผ่านไปเอาตัว2ก่อนเลยครับผมสุดท้ายโนด้าไปได้เลเยสเลเยสไปได้ไปที่จังหวะที่ move ตรงนี้แล้วเลเยสเลเยส
ผิวจังวะแม่งเคมาผิวกันจังวะพี่
โอ้ยเลเยสสลับ
เล่นทุกวัน
ที่นั่งมายิงสวยงามมาจอดนี้แล้วจิโกโยขึ้นหลังคาโดนยิงตกหลังคาตกจริงๆครับผมโอ้กลางอากาศเลยจากเซนซีน
เซนซีนเกมนี้ได้ไปแล้ว1 kill นะครับผมจากจูริโอกำลังจะได้จิโกโยอีก
ลงทุนได้ยิงเลยอ่ะ
ผมมันโถกับลอซันโตนะหาพื้นที่เล่นตรงด้าน
เอายัด
แล้ว
ยัดระเบิด
นี่ไงไฟของเลโตน
โอ้ย
ตะเบะรับแล้วเรียบร้อยครับผมต่อสมพงษ์ออกไปก่อนนะเวโรนิก้ามาแจมเคเซียมัดได้ไปแล้ว1เหมือนกันครับผม
สุดท้ายครับเหลือ 14 ทีม 48 อะไรผมโยนเฟิร์มขับออกไปก่อนเจ้าแมนออกไปเจมทิ้งไว้สุรบีสเปย์ใส่2คันโอ้2คนหน้าไม่โดนเลยเหลือคนเดียวคือเจมในบ้านแล้ว
คนอยู่บ้าน
ชี้เทจอดใส่สวิตช์กลางทางทิ้งไว้กลางทุ่งครับผม
ไอ้เหี้ยไก่ไปไหน
โอ้โห
สวยไงตกรถ
ป่าเลย
กลางทุ่งเลยช็อตนี้
ใช่ผมเหลือเจมคนเดียวที่เนียนอยู่ว่าอิวมายัง
ตกป่าเลยไอ้เหี้ยไก่
การนะผมบอสชี้ไปส่งสวิตช์ออกจากเกมสุรบี
ก็งัดกันสุดอ่ะ
วงที่3ถ้ากระทบเมื่อไหร่เจ็บเมื่อนั้นครับผม
เจมก็ไม่ไปอีกบ้าก็ไม่ไปไม่รอยิงกันในวง
ไม่ได้อย่างนั้นไม่จิตมันตายหมดอย่างให้แบบเนี้ย
เรียบร้อยเหี้ยโดนไฟตายเรียบร้อยไฟตายเหี้ยแม่ตายตายหา
แม่งคือแบบ
ตายหาทั้งดง
ใจ
ทูเคซี่
โมโลทอฟเผาหมดเลย triple kill ของทูเคซี่และโยชิครับผมไปยิงน้องอีมูมานี่ครับผมรอเจมอยู่ครับผมแต่เจมไม่รู้จะมาเมื่อไหร่โยชิเลยจัดให้เลย1 kill มาจาก MSC เทียดอนครับ
ใช่ครับผมผมรอคุณ
เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยกลายเป็นตัวรอกลายเป็นเหงาอีกไอ้เหี้ยโคตรโชคดีเลยเหี้ย
แต่เมื่อกี้ต้องชมทูเคซี่จริงนะ
แดก
โชคดีชิบหาย
ช็อตที่เผาเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้ทรัพยากรคุ้มค่าครับโมโลตอฟลูกเดียวได้ไป3 kill ฮะแล้วตรงนี้ด้านบนเซนซีนกำลังจะโดนด้านบน
ปูชิวเห็นไหม
ยังไม่เห็นครับผมเจ็บไม่ได้สุรบีครับผมแหมที่โดนทิ้งไว้บริเวณ
เฮ้ยแล้วตีน้อยลงไปเปล่าโอ้ย
โยชิโดนสวนมาดุ้งเลยแต่ว่า
แม่ดีจัดโมเมนต์มายิง
โดนน็อกลงไป1เหลือ2คนครับผมตรงนี้ฮะโลติเต็ดกับอีโรนิก
MSC โดนลุมฮะท่านผู้ชมครับ
พี่บอกจังหวะนี้ระเบิด
ต้องโดนแล้วล่ะเหลือ10เท่านั้นละปั๊มเลือดขึ้นมาทัน MSC สถานการณ์วิกฤตมาก
MSC ถ้าไฟนี่คือตายก็ตายหมดเลยพี่รอดก็รอดหมดนะ
ตีน้อยโคตรโล่ง
เหลือคนเดียว
พยายามจะยิง
ก็อย่างนั้นคือได้ไฟทุกคน
แล้วไป MSC จบในอันดับที่3โดย
มันยืนมันไม่ยืนแบบว่าคุมพื้นที่มันจะไปด้วยกันหมดเลย
เมจิก3เกมหลังไอ้2เกมหลังไม่ค่อยดีนะขอต่อแล้วแจนโมเมนต์ปิดงานไป4 kill คนเดียวไม่ต้องพูดเอาแล้วฮะแจนโมเมนต์มาแล้วครับ
แล้วอีกทางด้านหนึ่งเอ็กกูลูเซียไปโดนน็อกดาวน์เหมือนกันครับผมไทยไมเทสออกเร็วแบบนี้มีปัญหาแน่นอนนะฮะปูชิวไปน็อกเซนตีจนได้ครับผมและปิดงานออกไปเลยระเบิดมาลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยแต่ว่ามันไม่พอเก็บหน้าน่ารักส่งไม่ตีลงไป
ป่าพอดีเป๊ะเลยนะเฮีย
ระเบิดไม่มีผลไม่เป็นไร
ลอดใต้รูรถไป
ให้ครับผมเอ็มโฟช็อตนี้
เอาแล้วเจม
โดนนะครับผมโดนบูโตนะน็อกดาวน์ลงไป
ผมว่าเจมหลุดเปล่าเขานิ่งตรงนั้นนานแล้ว
ว่ะ
มีสิทธิ์นะ
ได้นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีปัญหากับอินเทอร์เน็ตแต่ว่าตรงนี้เจมส์ซ่าน่ารักไปก่อนครับผมอิลูมิเนตฮะจบอันดับที่ 11 ไปเหลือ 10 ทีมเท่านั้นครับผมตรงนี้สำหรับเฟสที่ 4
ใช่ครับผมเอาแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีโอกาสลุ้นทั้ง 2 ทีมนะไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือคิววัน
เดเทเจอ
ผู้เล่นน้อยกว่าและโนด้า
เจอโนด้ายังไง
และด้านบน
ไม่เห็นด้วย
แฟดไหลเข้ามาแบบนี้กำลังจะยิงฟรีหรือเปล่าแต่ว่าด้านหลังเขาเข้ามาเติม 3 แล้วนะน่าจะต้องถอยหรือเปล่าเจเยอร์ไปโดนบูโซนตัดน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับผมอีกทางด้านหนึ่งเหมือนจะมีปัญหานะเกมนี้สำหรับ QC
ใช่ฮะ
ตายวงกันหมดเลย
ตอนนี้โนด้ามาเนียนๆอยู่นะเท่ากับว่าตอนนี้เดเทเกมมิ่งเข้าวงลำบากครับเพอร์มูดมาแล้วฮะ
อินเทอร์เน็ตเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะบอกเลย
เดินได้แล้ว
ใช่ครับผม
โกลเด้นแคทกับเพอร์มูดแล้วมีคิวคอนเฟิร์มอยู่
ใช่
ฝั่งตรงข้ามแล้วขอฟรี
นี่ไงถ้าเกิดว่ายิงฟรีแต้มจะไล่เข้าไปอีกแต่ว่าโดนสวนมาเหมือนกันเจอตั้งป้อม3 คนครับผมแล้วตรงนี้ยังไง
โอ้สับเลย
เอาเมื่อวานออกมาเล่นเขาเล่น3คนมาหลายเกมแล้วเหรอ
ผมว่าเพอร์มูดต้องตีเพื่อแย่งชิง position นะ
แต่ที่น่าสนใจคือระวังเจ้าแมนยิง
ผมว่าถ้าซวยขนาดนั้นไปหาห้องซ้อมแข่งเถอะ
การยิงแจก
สองคนพี่น้องหลุดคู่ไง
ไม่รู้ถ้างี้ตู้ไปมันไม่บูทแคมป์
เยอะไอ้พี่น้องแฝดนี่
ไม่ถ้ามันหลุดเขาบอกว่ามันหลุดบ่อยเล่น3คนอย่างบ่อยแล้วทำไมไม่ไปบูทแคมป์วะ
ไม่ต่ำกว่า10ลูกฮะ
สวยไง
โอ้โห
13 ครับผม
ใช่
แม่ปลาเฮียกันในสโมก
มาแล้วครับ
ปาระเบิดไปโดนตีน้อยนิดหน่อยครับผม
ใช้หมดเลยเหรอสโมก
ด้านบนเนี่ยต้องบอกเลยว่า
จันเวนใกล้มาก
ถ้ายืน4แบบนี้ได้เปรียบนะครับผม
มา4จ่ายเท่าไหร่เห็น
มา4
จ่ายหนึ่งก่อนจ่ายหนึ่งก่อนอู้เคาะไม่ขาดนะสาสวนลองและเป็นโนด้าเปิดน้องไมทีจนได้แล้วเก็บงานเลยฮะอีกไปหนึ่งน่าสนใจตรงนี้ต้อง rotate กลับมา smoke ต่อฮะจันโมเมนต์
ก็ยังไม่รีบร้อนนะครับผมเพราะว่าน่าจะรู้ครับว่ามีคนติดเนิน
ช็อตมั่นใจล้วนๆเลยเฮีย
ตีน้อยอยู่ไกลครับผมตีน้อยเนี่ยเสี่ยงที่สุดแล้วนะจากตำแหน่งตรงนี้นะครับผม
ต้องโปะ smoke เรื่อยๆนะครับผมตองเคยังเนียนอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้จันโมเมนต์ปาระเบิดเช็ค
เหลือ 2คน ต่อให้ไปคน
เช็คมาแล้วคนมาเป็นจันโมเมนต์เปิดน็อกได้แล้วเก็บงานมา3คนแล้วเป็นเอ็กซ์กอสเปย์มาอีกหนึ่งครับผมตีใจน็อกดาวน์ไปแล้วเป็นแม็กโซนัสสวนกลับมาโปรเซนต์สวนตีน้อยเหลือแม็กโซนัสคนเดียวรอดยากรอดไม่ได้เอาแล้วเก็บอีกหนึ่งแม็กโซนัสเก็บ2แล้วพี่บอลท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าลูกเบิดลูกนี้เรียบร้อยครับผมยังได้ไปต่อฮะตรงนี้เพอร์เพมูดมา
แล้ววาย
เกมนี้
โอ้โหแต่บิ๊กมันตบอีกทีว่ะ
ได้หลังจากที่น็อกดาวน์ลงไป
เดินตามฮะ
แล้ว5 kill ไป
แม็กโคตรเอาเลยว่ะ
สุดท้ายส่งเจ้าไปเจออกเกมไปครับผม QC
เออพี่เอกไม่ได้เล่นเลยเฮียโดนยิงตลอด
มาอีกแล้วครับผมต้อง
คนที่ไม่ได้
ลงไปแล้วด้านบนมา
แล้วมันออกเลยนะ
สามคนของ MIDS
ไม่ได้โชว์
ไปด้านโมเมนต์ต้องลงเนินต่ำไปก่อน
นอนทัน
เอกสกอตรีเลือดขึ้นมาบอลเซนเทจมาเหมือนกัน
เอาแล้ว AA จะโดนแซง
เอาดิ
เอาแล้ว
กดบิ๊กไปเลยไอ้มาทุกคนคุยมาทุกคนคุยชัวร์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 
มันยังไม่โดนแซง
แล้วโมโลทอเผาไปก่อนครับลักแมนหยอดสมองขวาแล้ว
เอาดิซ้ำไปหนึ่ง
ตัวเหลือ2คนครับ MITS
กำลังจะเจอ3คนซึ่งต้องบอกเลยว่าด้านหลังเมื่อกี้ที่มี QC อยู่โดนเคียวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเบอร์มูด
ดักแมนเวสถิติการยิงดีมากเลยแต่สถิติ Survival อยู่อันดับที่ 64
8 คิวไปแล้วแล้วเป็นจัดโมเมนต์6บอสเซน2ครับ
ใช่ครับผม
วงอัปเดตโอ้
คือแบบเวลา Survival เฉลี่ยอยู่ที่ 64
MITS ออกมา
โอ้แล้วเป็นบ้าน6หลังที่
สถิติการยิงแม่งติด
ตอนแรกก็ผมยิงไปแต่ถือว่าคุ้มนะออกจาก
เอาแล้ว
เนี่ยมาได้คิวถึง3คิวด้วยมาได้คิวถึง5คิวด้วยกันนะครับผม
ออกจากตำแหน่งอะไร
ได้จุดด้วย
ตำแหน่งที่เขาลงเล่นตอนแรกนะครับแล้วตรงนี้
แม่มาเลยครับเพิ่มมูดว่ะ
เมนลงไปนอนก่อน
เอาแล้ว2-2
หาแฟลก
สายมาสายเปิด
นี่แม่ไม่มียาแล้วโอ้โห
เอ็กซ์กอต
อยู่แล้ว
ไม่มียาเลยเว้ยมิดอะไม่มียาเลยยังก็จนจนสัตว์เลยอะ
ชุบได้ครับผม
ไอ้สกอตกับวัดกับดักแมนเอาแล้วเป็นเลเยนมายิงแจมล้านช็อตแรกที่สำคัญของเบอร์มูดมากๆครับ
ใช่ครับผม
เฮ้ย
แล้วตรงนี้ได้ไปต่อครับผมจัดโมเมนต์
ให้สามดับอ่ะ
เออดิ
ลงมากับเพื่อนเลย
สามดับที่ตัดกันอยู่อะ
แม่แล้วชิงแบบว่าชิงโซนตกชั้นเนี่ยพ่อมึง
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอ็ดดี้ฮะ
เอ็ดดี้
สามดับเรียงกันอ่ะโหด
จัดโมเมนต์กดไป6ตัว
ดักแมนรอจังหวะแล้วเป็นจัดโมเมนต์กดไป7 kill แล้วเลยครับโอ้โหเกมสุดท้าย9 kill อย่างน้อยคือต้องขอ top 3ไว้ก่อนแล้วกันเพื่อ10คะแนน
ส่วน
โอ้โหแล้วแต่แม่งจี้แกหมดเลยสักกูว่าใครตกชั้นร้องแน่มึง
ไปไม่ถึงรอบสามนะแต่ว่าเอาชนะจานเฟรมจนได้นะเกมสุดท้าย
ทีม
ใช่ครับผมแฟดมาแล้วสเปรย์จังหวะนี้เลยเย็นไม่โดด
ภาพเดิม
ซ้ายออกขวาโดนเคาะมาข้างหลังแฟดก็จุกอยู่เหมือนกัน
ภาพเดียวกันปะ
มายังแตกไปหนึ่งเส้นอามูลีเกมมิ่งยิงฟรีแล้วสุดท้ายข้องเซสโมกแล้วนอนข้างๆห้องน้ำก่อนเลยครับ
ใช่ครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีของ
เขาปาดวิโดยัดระเบิดตายวะ
เป็น
มีไฟปะ
ทางด้านของเดท
ไม่น่ามีมั้งดูแล้ว
ต้องรอดูฮะ
เอาแล้วยัดมา
เอาแล้วยัด
เรียบร้อยเอ้า
เย็ดแม่โดนโอ้โหโดนล้านอีกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอะไรเงี้ยโดนล้านไอ้สัส
นะ
ใช่ครับ
จังหวะแต่ละจังหวะครับแต่ที่น่าสนใจคือเพิร์มูดเข้าวงลำบาก
เย็ดแม่จะได้ก็ไม่ได้ไอ้สัสชีวิต
อูชิวเดินกลางทุ่งน่าจะล่วงนะฮะเรียบร้อยผมเป็นน็อกดาวน์ของโนด้าและซ้ำอย่างไวเลยฮะ
ใช่ครับผมก็ได้คิวจากการคิวสติลมาแล้วก็ขอจากทางด้านบนนะครับผม
อ๋อเว้ยเราเมื่อกี้หนีจากห้องน้ำตรงนี้มา
จะได้ไปต่อครับผม3คน
ขับรถเข้ากลางวงจอดที่ไหนห้องน้ำเดิมที่เมอรินมอร์โดนเผาครับผมแล้วขอฟรีจังหวะนี้บอสเซนน้องลงไปเข้าทัน1เข้าทัน2 ไม่ทันต่อไปครับผมเหลือจันโมเมนต์คนเดียวครับ
ห้องน้ำ AG เหรอ
กำลังจะตามไปติดครับผม
พี่ว่าห้องน้ำมันตันปะวะ
ใช่ห้องน้ำ AG
มามันมามันก็ตาย
เรื่องเป็นห้องน้ำ
ไม่ได้ด้วยฮะขอต่อทูเกซี่ใส่เอนตติกฟอกครับ
แต่เขาก็ไม่รู้จะบู๊ไปไหนแล้วเหมือนกันนะเหมือนมันก็ตันเหมือนกัน
ผมตรงนี้
ท่านแม่งแบบ
ไม่ใช่ใครทูเคซี่
เขาเผาหมดเลยนะ
ไว้นะครับผม
เฮ้ยแม่ง AA อยู่ครบอะเกมนี้ไอ้สัตว์
เพอร์มูทำได้ดีนะเกมนี้
มาสจัน
ใจไม่เอายังเหรอครบ
ยังครบ6ทีมครบ
กับว่า
โอ้โหทำดี
เอ็มไอเทสออกเร็วก็จริงแต่ว่าแอตแทกตามเหมือนกันเนี่ยยังอยู่นะครับผม
ยังอยู่ฮะ
แม่มหัศจรรย์ว่ะ
น่าจะแซงไอ้ไบเทส
รอดูวงเลยโอ้โหอย่างเฮียต้องบุ๊บว่ะ
วงอัปเดตให้กับบุรี
เดียว
โอกาสที่จะคว้าชิคเก้นดินเนอร์ค่อนข้างสูง
แต่ว่าพี่ว่าไอ้จะโดนอเลสตัดอะดิโดยคนชื่ออเลสอะตัด
จากเดทเทเกมก็ยังรักษาห้องน้ำในวงได้ฮะ
ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะปอโต
ครับผม
อ๋อขึ้นได้ด้วยเหรอ
นี่ที่ผมมองว่าไม่ได้แบบมาแบบสายบู
เชียร์เฮ้ยอย่างน้อยมีหมวก3ก่อ3เว้ย
รอแบบคนเข้าห้องน้ำดักห้องน้ำยิงดักห้องน้ำยิงเนี่ยครับผมได้ไปแล้ว7 kill นะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ๆแล้วครับผมแบบนี้เท่ากับว่าบอมูจะ
หมวก3แล้วด้วย
โดนทิ้งห่างไปอีกเยอะพอสมควรนะครับผมนี้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่กล้าไปไม่กล้าไปเว้ย ค่อยๆแหยงโดนมันโดนด้วยความว่ามันโดนเยอะเว้ยมันเลยก็ไม่รู้ว่ามีไม่ดูดิ
ขึ้นนะครับผม
เฮ้ยดูดิค่อยๆไป ค่อยๆขับรถชนิดไปชนิดเฮ้ยชนิดคนแม่งโดนเยอะๆนะแม่งก็หลอนเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
น่วมนะน่วมจังหวะหนึ่ง
ทีมที่เสี่ยงที่จะออกก่อนเนี่ยไม่ใช่ใครครับผมเดทเทที่อยู่อันดับ5นั่นเอง
ใช่
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าทีมอย่างอันดับ6เมจิกสปอร์ตเนี่ยออกไปแล้วนะครับผม
ครับผม
ไปลุ้นแค่ว่า
เออ airdrop มันยังไม่กล้าเก็บเลยบางข้างบ้าน
แล้วได้ที่1หรือเปล่าเพราะถ้าได้ที่1เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งทีมที่มีโอกาสแซงถึง MG ขึ้นไปเลยนะเมจิกสปอร์ตนะครับผมดูว่า AG เกมนี้สำคัญครับผมถ้ายังอยากได้ตั๋วอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
ต้องปิดเกมนี้ให้ได้
ใช่ครับผมเฟสที่6ครับเหลือ16ชีวิตก็จริงนะครับเท่ากับว่าตอนนี้มันต้องเงียบไปพักใหญ่นะพี่บอลท่านผู้ชมครับ
ครับ
น่าจะรอจังหวะเข้าวงมาแล้วนี่ฮะใน smoke แล้วโดนสแปมรัวๆเลยฮะจากอัมรีเกมมิ่งเกือบน็อกดาวน์จากเอทีเบ
เฮ้ยได้ยิงทะลุ smoke แม่นดีนะ
ยิงเข้าไปอยู่ใน smoke ไอ้ตอเราก็ช่วยกันยิงเหมือนกันนะครับผม
ยังปิดทางด้านของแอนตติกฟ็อกไม่ได้นะครับผมนี่เราพยายามเคาะอยู่
ไม่รอดที่ตายทั้งเป็นเนี่ย
หมดนี่เป็นแน่นอน
ติดหัวไปหนึ่ง
แล้วนี่ไงเลเยสตัดสินใจครับผมนี่ฮะ
แม่เราไม่ยอมตายได้โคตรหนังเหนียวเลยว่ะ
ไปตีอเมริกานะ
โอ้โหตรงกลางมีแท็กออลาวด้านหลังมีเอ
เชี่ยของจริงว่ะไม่ยอมตายด้วยสมมติไปต่อยกับวะ
แวนโอติก้านะแล้วเป็นดูเกซี่ส่งเอทีเบนลงไปน็อกก่อนปลายสโมกก็มีทางด้านบุรีรัมย์รออยู่แล้วด้วยฮะ
ใช่ครับผมจะปิดงานได้หรือเปล่าแล้วนี่ไง
มันจะไปได้จริงเหรอวะ
เดียว5 kill ไปแล้วครับผมเกมนี้ฮะ
ได้ก็ต้องได้ปะวะ
เกมมิ่งครับผม
ได้จะยอมโดนแก๊สตายไปเลยไอ้เหี้ยดีกว่าให้แต้มแม่งไง
ทูเกตี้ครับผมโอ้โหธนวัฒน์ยังไงต้องถอยลงมาก่อนเลยครับผม
เรียบร้อยได้ทูเคซี่มาหนึ่ง
ที่จะเดินได้เข้าไปไล่ขอบวงนะ
ชิบหาย AG มาเดินใต้ตีน รู้ตัวปะน่ะ
ทูเกตี้โดนบูโดนบีบแบบนั้นอ้าว
ไม่เอาแล้ว
ก้าครับตัดสินใจออกมาจังหวะสุดท้าย
เด็ดแม่โดนแจมโดนล้าอีกไอ้เหี้ย
ครับผมเดเท
แล้วมันรู้ปะวะน่ะว่า AG มาใต้เดินมาแล้วรู้แล้วแหละต้องรู้แล้วแหละต้องรู้แล้วแหละระเบิดมาแล้วต้องรู้แล้วล่ะ
ได้ธนวัฒน์จนได้ครับผมเพราะวัดระยะอยู่นาน
สงคราม
เอาแล้วฮะ ธนวัฒน์ชุบไม่ได้ด้วยแล้วผมอยู่ขอบวงฮะ
สวย
ไอ้สัตว์
แมคเคนซี่ไล่คืนมา
เชียร์บอยหน่อยสุดยอดเลยปาล์ม
กันไป
แท้เดียโจร
ตรงนี้เตเวียก็ยังอยู่นะครับผมเอเลนไอที เอเยสโดนเคาะอยู่แล้ว
ตัวหน้าตายไม่ตายสักที
จะเก็บตัว
เฮ้ยเลยชิบหายแล้วไอเลสเอเลส9 HP เนี่ยกูบอกแล้วมันอยู่ในบ้านข้างๆไอ้สัตว์
อยู่ฮะแล้วก็เล่นไปเล่นมาผมเมาควันหมดแล้วหรือเปล่าเลเยตอนนี้ออกจากควันเลยฮะ
พี่ว่าถ้า AA จะแชมป์เกมนี้ต้องไม่โดนอเลสตุ๋ยทั้งตัว
ไอ้เหี้ยมึงใส่ผ้าอะไรวะ
เจ๊ไม่เหี้ยไม่โคตรเหนียวเลยนะ
แวะกินของหวานก่อนนะออกจากควันเสร็จ
ไอ้เหี้ยไปกูยอมโดนแก๊สตายเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยคนเนี้ยเหนียวมาก
นะครับผม
ของจริง
แต่ว่าอยู่นอก
รู้ว่าได้แวนอยู่ขวา
บุรีรัมย์ได้เปรียบมากๆตอนนี้นะครับ
ต้องรู้ดิ
แล้วนี่แหละ
แวนยิงแล้วแวน
ตัวเหี้ยนี่แหละที่กูบอกว่าถ้า AA จะแชมป์มันต้องฆ่าตัวเหี้ยนี่แล้วไม่เสียเว้ย
มาฆ่าได้อยู่แล้ว
พี่ว่า
ไม่ฆ่าได้แต่
พี่ว่าโดนไหม
อาจจะโดนตัดสักตัวป่ะ
พี่ว่าโดนตัวหนึ่ง
เพราะว่าได้แค่ล้ม
พี่โดนตัวหนึ่ง
เนียนมากๆ
ปาล์มอะพี่ต้องดูพี่ปาล์มอะ
ครับไม่ขยับ
ปาล์มเดียวกับพี่กอล์ฟไม่น่าโดน
แล้วน่าจะล้ม
เห็น
ล้มหนึ่งแล้ว
เออยิบไม่เอาไหว
เทรดไว้ได้ทันครับผม
ล้มหนึ่งอยู่แล้วพี่
แลกไปไม่ได้นะเกือบซ้ำออกไป
คิดว่าจะโดนซ้ำไง
ยิงโล่งๆมีฝั่งซ้ายบังนะเป็นตัวห้องน้ำมาเอเลส
นี่แหละไอ้สัตว์เลยไม่โอกาสแชมป์มาถึงแล้ว
เอาละแม่งานนี้แหละ
สวย
ไม่สวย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 
ครับส่ง JKR ลงไปนอนเอาดาวแล้วนี่ไงเลเยสโอ้โหนอนอยู่นานสุดท้ายเวโรนิก้าจัดให้
บุรีรัมย์
ใช่ครับผมมูเวโรนิก้า
เนตครับผม
เหยียบแม่เจอ AA แต่ว่า
เมจิก
แบบเหนียวเหมือนกันนะ
เหนียวนี่โดนแล้ว
ฉีกหนีครับ
แบบนี้เวโรนิก้า
โดนแล้ว
นี่ไงตูดโผล่แล้วนี่อ้าวเฉยมาเดี๋ยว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 
ไปก่อนฮะบ๊อบลีได้ JKR เหมือนกันครับผม
ใช่ครับผม
4-4-1
ต้องไปบุรีรัมย์ก็ได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ย
วัดแชมป์
ยาก
ไอดีไอดีไอดี
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
อย่างนี้ลุ้นอีกทีพรุ่งนี้ซึ่งไม่หนักเท่าไหร่ด้วย
บ้านแตกอันนี้บ้านแตก
โดนยับเลยนะ
ไม้ยิงแตกได้ไม่ใช่เหรอ
ดีนะไม่ยิงห้องไม้แตกฮะ
ไม้มันต้องยิงมันไม่ใกล้พี่
ต้องรถชนอย่างเดียวเหรอ
แตกฮะ
ไม่ระเบิดยิงก็ยิงยิงมันก็แตก
โอ้โหสองทีมยิง
ใช่ครับผมโอ้แล้วแบบนี้โนน่าได้ยิน
เคาะทั้งสองฝั่งเคาะลุมเคาะตัวเดียว
โอ้โห DMG บอกต้องลงมาเล่น
เอาไปก่อนมาคุยว่าเอาไปก่อนอะ
คิวว่าตรงนี้สำหรับแอทแทกออลาว
เดี๋ยวถ้าใครที่ได้เปิดมุมเปิดเลยอะ
ถ้าจะเกิน top 2เนี่ยขึ้น top 2ขึ้นไปเนี่ยคือต้องให้วงไปหา DMG และ2คนนี้ปะทะกันเองก่อนสองทีมนี้นะครับ
โอ้ยเฮียถึงแล้ววะ
ปาโพแท็กหวังว่าจะถึงปาสุดแรงเลยนะ
ใช่
อยากยิงขนาดนั้นเนี่ยอย่าเอาขนาดนั้นให้คนอื่นยิงไปดิ
คือต้องเอาให้ได้ครับ
ให้พี่กอบ
แล้ววงเด็ดแบบนี้ DMG ไม่รอดนะท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายนะ SL ราวกับบุรีรัมย์ครับ
ง่ายเฮียกูเดี๋ยวโดนไอ้นี่บุรีรัมย์มาตุ๋ยชัวร์เลย
ตบหัว
แต่ว่ายังไม่ออก
โดนมาตบด้านหลังอ่ะเหมือนมึงโฟกัสตรงนู้นกันมากไปอ่ะเฮ้ยแต่เห็นแล้ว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 
ไม่บุรีรัมย์ก็เอาเหมือนกันอยากเอาเหมือนกัน
เหยียดแม่
ข้าวเหมือนกันไอ้ตัวนี้บุรีรัมย์ก็จะเอาเหมือนกัน
ไม่เพราะว่าถ้าฆ่าตัวนี้ได้มันฉีกเล่นได้เลยมันฉีกเล่นได้ทั้งคู่โอ้ยมาแตกหมดแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้ว
ห้องน้ำแตกคานเข้าหลังรถ
เหมือนปลา
เอดับนี่ไม่ได้เอดับปะ
ปัง
ไม่ใช่
ยิงครับไม่คนละอย่างอุ้ยแล้วระเบิดเกือบตายเองนะครึ่งดอด
แต่ว่าเหมือนจะหลังจะโผล่เล็กน้อยนะเข้ามาชิดเรียบร้อยครับ
เย็ดแม่เอาแล้ว
ของบูโซนนะ
ไม่ติดบูโซนน่ามันน่าติดพี่ตายอะวง
พี่กลัวว่ามันจะเกี่ยวใครสักคนนะดิ
ครับแบ่งกันยิงครับเฉลี่ยกันไปฮะตรงนี้
เกี่ยวยากว่ะโหยทางก็ยิง
ปั๊มน้ำครับผม
เอาแล้วยิงเคาะบุรีรัมย์ไปแล้วแมคเคนซี่หนึ่งนัด
เดียวนะไปโดน
เอาดิเย็ดแม่เดือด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 
สัตว์กูเอานะ
อะไรวะนะ
ต้องไฟ
กล้องสูงไปฮะ
อ๋อมีของอยู่
ของแบบโอ้โหเยอะอยู่นะแต่ว่าของไม่น่าใช้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำไม้
อยู่ครับ
อยู่ฮะ
มูฟแล้วนี่
รถไปแล้วไอ้นี่เธอแม่งยัดเหรอยัดเหรอ
ไม่ได้เก่งไอ้สัตว์เอาดิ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 
ยัดมั่วเปล่ายัดมั่วนะยัดมั่วยัดหมอนเปล่า
ปาเห็นแล้ว
ยัดมั่วยัดหมอนเปล่า
มาดิไอ้สัตว์มาดิ
เอาแล้วดิ
ยัดมั่วยัดหมอนเปล่า
เอาดิ
กูจะตาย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 คนละซี่จะตายเอาดิมาดิแม่เย็ดมาดิ
จัดเลยครับผม
เอาดิมาดิเอาดิเอาดิซีซัวไอ้แม่เย็ดเอาดิซีซัวซีซัวมึงซีซัวไอ้สัตว์เอาดิ
ใช่โคเน็กซี่
ระเบิดใส่สมองก็ดิระเบิดใส่สมองลูกระเบิดใส่สมองลูก
มันได้
ระเบิดน่าจะหมด
ลูกแล้วแมคเคนซี่เนียนหลังแตก
ไปเดหนึ่ง
เหงาเหงา
ร้อยผมแมคเคนซี่ตัดอีกหนึ่ง
เหงาเหงาอย่างเราก็บ้านไอ้สัตว์ไอ้แม่เย็ดมาดิมาดิมามาดิมามาดิมา
ไม่ได้สอง
เอามาดิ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 
แมคเคนซี่
เอาดิเอาดิ
แมคเคนซี่เก็บ
มาดิแล้วไม่ของจริงมาดิ
เก็บ33คิวเลยครับ
เป็นของจริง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 เพื่อนของจริงเพื่อนของจริงเพื่อน
ไอ้สัตว์ทอนบ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยยอดเลยว่ะเพื่อนยอดเลยว่ะเพื่อนยอดเลยว่ะเพื่อนเฮ้ยเฟี้ยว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 
สุดยอดครับ
โอ้บันเทิงแล้ว
น่าจะแตก
แม่โคตรจี๊ดเลยว่ะไอ้ปาล์มได้ด่าปาล์มด่าพ่อมาได้ด่าพ่อมาเอาจริง
โอ้โหต้องด่าพ่อด้วยเหรอ
อ้าวไม่รู้ว่าเผื่อเอง
ไม่ผมไม่ได้ด่าพ่อผมตะโกนแม่มึงไงสัตว์ผมตะโกนเลย
เดิมวันนี้ครับผม
เฮ้ยโคตรมันเลยว่ะไอ้สัตว์
เลยถ้าเกิดว่าแตก
ยอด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 
90 11เนี่ย
ครับผมก็ต้องรอดูตารางคะแนนหลังจากจบสัมภาษณ์วันนี้แล้วกันท่านผู้ชม
ใช่ครับผมแต่ต้องชมเลยนะช็อตสุดท้ายแมคเคนซี่นะครับผมนำไปเคลียร์ทางด้านเซเวียก่อนถึงแม้จะโดน
หัวเหตุทีจาร์ดปะ
เฮ้ยยอดยอดยอด
พูดไม่หยุดเลยไม่รู้เจ็บคอปะเนี่ย
หอมหอมให้ได้ว่ะเรานี่แม่งไวว่ะ
สุดยอดสุดยอด
กูกะว่ามึงจะโดนไอตัวอเลสตัดฟรีนะไปตอนที่มันเนียนอยู่ในบ้านอะยอดเลยว่ะเหี้ยหัวเห็ดไวดิเด็กเดินอ่ะเดินจากกระเป๋าเองอ่ะเองตัวนำอ่ะให้เด็กเดินตามหรือไง
เด็กเดินเด็กเดิน
เนี่ยจ่าเราสายปีนบ้านอ่ะน้อง
ไอดีปีนผมได้ปีน
ไอ้เหี้ย
ปีนอยู่นั่นแหละ
มุมมึงโคตรน่าตายที่มึงตอนมึงกระโดดมึงกับโดนยิงตายอะไรเหี้ยมึงนิดเดียวไอ้สัตว์
ไอเดยิงไม่น้อง
ผมเหรอ
ตามมึงอะไอ้บุรีรัมย์เขาจะยิงมึง
โผล่นิดเดียวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฟี้ยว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 เจ๋ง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 เฮ้ยสู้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 นะไว้พรุ่งนี้อะ
ครับพี่แล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้เล่นทอนกันเดี๋ยวคืนนี้เล่นกัน